ทีนี้มาถึงดราม่าล่าสุดเลย ลูกโป่งจากฟ้าจ๋าเกิดอะไรขึ้นในในการเก็บตัวของนางงามจ๊ะ
จริงๆก็คือทราบมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างที่บอกว่าคือวัยที่ประกวดนางงามมันเป็นวัยของผู้หญิงที่แบบกำลังเปรี้ยวซ่าเลย
อืม อืมอืมอืม
ยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งที่เรารู้ ถ้าเรารู้เราควบคุมได้ เชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เราควบคุมได้
อืม
แต่บางอย่างที่กองเองหรือทีมงานเราไม่รู้ ก็ต้องเอ่อ พอมารู้ที่หลังก็ต้องอาศัยการเรียกคุย ซึ่งจริงๆตัวฟ้าเองก็ได้มีการ
อืม
ตักเตือนได้มีการคุยผ่านทาง เอ อาร์ ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าวันนี้มีโอกาสที่จะได้เจอน้องก็คงก็ต้องต้องต้องบอกกัน
อืม อืม
ตรงๆอะไรเงี้ย
อ่ะอันนี้คือฟ้ากำลังจะบอกว่ากับข่าวที่มันหลุดไปในเพจนางงามนี่คือมันคือเรื่องจริงถูกไหม มันมีการเกิดมันมีการกระทำเกิดขึ้นจริง
ก็ ก็ยอมรับว่าก็จริงก็จริง
ๆอืม
หนูเชื่อว่าปัญหาเรื่องพวกนี้มันมีทุกกองทุกเวทีน่าจะมีหมดแต่อยู่ที่ว่าจะกล้าออกมาพูดยอมรับหรือเปล่าว่ามันมีหรือไม่มีแต่ว่าเราเรายอมรับว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแต่เราแก้ไขและรับมือได้เพราะอย่างที่บอกว่าเด็กทุกคนที่ที่มาประกวดเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ยร้อยพ่อพันแม่ที่เราเจออย่างบางอย่างเราก็รู้บางอย่างเราก็ไม่รู้ภูมิฐานถูกไหมคะแต่ในเมื่อเรารู้แล้วเราก็แก้ไขปัญหาซึ่งว่าเราเอาอยู่หมัดแล้วก็เด็กน่าจะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
ถ้าเขาอยากจะไปต่อเขาก็ต้องฟังแล้วก็น่าจะต้องปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีการเรียกคุยแน่นอนหลังจากนี้
เรียกคุยจริงๆหลังๆมานี้ก็มีการเรียกคุยประจำกันอยู่แล้วบางทีก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอยากให้น้องปรับ
อืม
น้องนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกปัญหามันก็คลี่คลายแล้วก็เป็นไปได้ดีเสมอไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรที่แบบใหญ่หลวงหรือว่าเรา
อืม
เราไม่สบายใจอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะฟ้า